คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม 2564 ครับวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดครับ เลขเด็ดงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 สไลด์แรกของวันนี้ก็เป็นของแสนคม ข้อมูลสลากกินแบ่ง ตัวเดียวให้เลข 6 2 ตัวมี 60 64 67 68 3 ตัวมี 960 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้เลข 6 2 ตัวให้ 61 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 261 ถูก 61 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อครับ เรามาตามกันต่อว่างวดนี้แสนคมจะให้เข้าเป้าหรือเปล่าครับ เรามาตามกันดูเนาะ ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยค้างคาวล่างงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ค้างคาวล่างให้เลข 4 เลข 5 เลข 7 4 5 7 มา 1 ตัวสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้ 089 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 69 ถูกเลข 9 ถูกหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมาครับนี่ก็คือผลงานของค้างคาวล่างครับเรามาตามกันต่อว่า งวดนี้ค้างคาวล่างจะให้ถูกหรือเปล่าครับ เรามาตามกันดูเนาะ ครับมาต่อครับมาต่อกันด้วยซ้ำซาบครับ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 เลขยกนิ้วให้เลข 1 กับเลข 5 ครับสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้เลข 2 กับเลข 8 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 261 ครับถูกเลข 2 ถูกหลักร้อยของท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับ เรามาตามกันว่างวดนี้ซ้ำซับหรือเลขยกนิ้วเนี่ยจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับ เรามาตามกันดูครับ มาสไลด์นี้ก็เป็นสไลด์สรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ดังนี้ คู่เด่น 48 47 52 57 98 97 ชุดเด่น 548 597 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามครับ เพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ